เฟอร์ดินานด์ตั้งคำถามถึงการเซ็นสัญญาของเดอลิก หลังจากข้อตกลงของแมนยูไนเต็ดตกลงกันได้ คาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะประกาศการมาถึงของมัตไทเดอลิกในเร็วๆนี้ แต่ริโอเฟอร์ดินานด์ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับนักเตะชาวดัตช์รายนี้ ริโอเฟอร์ดินานด์ยังคงไม่แน่นอนเกี่ยวกับมัตไทเดอลิกก่อนรายงานตัวของเขาที่จะย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 42.9 ล้านปอนด์ เดอลิกซึ่งลงเล่นไป 30 นัดในทุกรายการให้กับบาเยิร์นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เตรียมกลับมารวมตัวกับเอริกเทนฮากที่โอลด์แทรฟฟอร์ด หลังจากที่เล่นภายใต้การคุมทีมที่อาแจ็กซ์ยูไนเต็ดกำลังได้รับการเสริมกำลังในแนวรับหลังจากการจากไปของราฟาเอลวาราน และวิลลี่กัมบาวาลา โดยเพิ่งอดทนต่อแคมเปญที่เห็นพวกเขาเสียประตูมากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก 58 ประตู อย่างไรก็ตามเฟอร์ดินานด์ที่ลงสนามไป 312 นัด ตลอดระยะเวลา 12 ปีกับทีมปีศาจแดงไม่แน่ใจว่าการมาของเดอลิก จะช่วยแก้ปัญหาของพวกเขาได้หรือไม่ ผมดูเขาที่อาแจ็กซ์และเขายอดเยี่ยมมากในปีนั้นตอนที่เอริกเทนฮากเป็นผู้จัดการทีม และพวกเขาได้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศของแชมเปี้ยนลีก เฟอร์ดินานด์กล่าวในช่อง YouTube ของเขา เขายอดเยี่ยมมากมีคำสั่งทุกอย่างที่คุณต้องการจากกองหลัง